ครับสวัสดีครับ FC ทุกคนเนาะครับเนาะ ครับวันนี้ก็มาพบพ้อกับพ่อแต้มเนาะพี่น้องเนาะ ครับพ่อแต้มพามาติดตามเลข ลาวพัฒนาของอาจารย์เขมราฐต่ออีกเนาะพี่น้องเนาะ ครับเมื่อวันจันทร์เนาะพี่น้องเนาะ วันจันทร์ที่16ธันวาคม67ลาวพัฒนาออก734 601ครับเลขล่างก็ออก46เนาะพี่น้องเนาะ ครับของอาจารย์เขมราฐงวดที่ผ่านมาก็หลุดได้พี่น้อง ครับ วันจันทร์ที่16ธันวาคม2567ลาวพัฒนาอเขมราฐ บนล่างวิ่งโอเลขติดบนล่างเนาะพี่น้องเนาะ789ก็บ่มาจักตัวเลยพี่น้อง ครับ ครับส่วนเลขดับพี่น้อง เลขดับบนล่าง11 12 21ไปออกเลขเล่าโอเลขรัฐบาลไทยเลยพี่น้อง <laughs> 21 <laughs> ดับเลขเล่า แต่ว่าเลขไทยออกเสยเนาะพี่น้องเนาะ21เอาเมื่อนี้พ่อแต้มพามาติดตามต่อเนาะพี่น้องเนาะ ครับบ่ว่ากันพี่น้องมีเขามีหลุดบ่ว่าครูบาอาจารย์ใดเนาะพี่น้องเนาะ ครับเดี๋ยวไปเบิ่งนำกันนะครับ ครับ อาจารย์เขมราฐเลขติดบนล่าง เลขติดบนล่าง ครับเลขติดบนล่าง4 5 6พี่น้อง งวดนี้บ่ให้เลขกัน เลขดับบ่ให้มาเลยพี่น้อง ครับ เลขดับบ่ได้ให้มา ครับจับคู่พี่น้อง59 69นะครับ84 94พี่น้อง ครับสี่คู่สี่หางพี่น้อง อาจารย์คือบ่ให้เลขดับมาเนาะงวดนี้ ครับเลขดับบ่ได้ให้มาเนาะพี่น้องเนาะ ครับเอาวันพุธเด้อพี่น้องเด้อวันพุธที่18ธันวาคม2567เนาะครับเนาะ ลาวพัฒนาอเขมราฐ เลขติดบนล่าง456พี่น้องโอ้456เน้น ทุกตัวเลขงวดนี้พี่น้อง ครับก็จะประมาณนี้เนาะพี่น้องเนาะ59 69 84 94นะครับ มักสอบตัวใดเฮาก็จะลืมกลับตัวนำเด้อพี่น้องเด้อ นะครับ วันพุธที่18ธันวาคม67ลาวเซียนเขมราฐ ครับ456ครับจับคู่ให้มี59 69 84 94นี่พี่น้อง อันนี้คือพ่อเพชรเนาะครับเนาะเพิ่นส่งมาให้พ่อแต้ม นะครับ เอาคอยเข้าคอยแตกปังๆเนาะพี่น้องเนาะ ครับพี่น้อง FC ก็จะได้โชคๆมันๆกันนะครับ ครับพ่อแต้มก็ขอขอบคุณหลายๆนะครับเด้อพ่อเพชรเนาะครับเนาะ ครับที่ส่งมาให้ แล้วก็ขอขอบคุณอาจารย์เขมราฐหลายๆ ครับที่ให้แนวทาง ลาวพัฒนาพ่อแต้มมา ครับฝากพี่ฝากน้อง ครับเอาไปเบิ่งไปเป็นแนวทางนำกัน เอาชอบก็จัดขัดก็ผ่านเด้อพี่น้องเด้อตัวเลขเป็นแค่แนวทางเนาะครับเนาะ ครับฉะนั้นแล้วพ่อแต้มขออวยพรขอให้เข้าขอให้แตกปังๆ ครับพี่น้อง FC ก็จะได้โชคๆมันๆกันเนาะพี่น้องเนาะ ครับ เอาอย่าลืมนะพี่น้องเด้อเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้พ่อแต้มนำแดเนาะครับเนาะ ครับเพื่อเป็นกำลังใจ ให้พ่อแต้มนำนะครับ ครับเอาสุดท้ายท้ายสุดนี้พ่อแต้มขอกราบขอบพระคุณ FC ทุกคนนะครับเด้อที่เข้ามาเบิ่งมาติดตามพ่อแต้ม ครับพ่อแต้มขออวยพรให้มีแต่ความสุขความเจริญเด้อพี่น้องเด้อ ความเจ็บใจได้ความไข้อย่าให้มีเนาะพี่น้องเนาะ ครับขอให้มีแต่โชคแต่ลาภให้ถูกหวยรวยเงินกันทุกทุกคนนะครับ เอาสำหรับคลิปนี้พ่อแต้มก็มีแค่นี้พี่น้อง ครับเอาไว้พ้อกันคลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม